Small world.
สวัสดีฉันชื่อมีอา
ในเช้าวันใหม่มีอาตื่นขึ้นมาพร้อมความสดใส และความหวังที่จะใช้วันให้เต็มที่ในสนามเด็กเล่น มีอาเดินทางออกจากบ้านด้วยความตื่นเต้น เธอเดินไปตามถนนเพื่อมุ่งไปสู่สนามเด็กเล่น เมื่อถึงสนามเด็กเล่น มีอารู้สึกตื่นเต้นกับเครื่องเล่นมากมายที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงหัวเราะ มีอาปีนป่ายและโหนเชือกด้วยความสนุกแม้เครื่องเล่นบางอย่างจะดูท้าทาย ขณะเล่นอยู่มีอาประสบกับอุปสรรค เมื่อเครื่องเล่นชำรุดลงกลางคันทำให้เธอรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมาก มีอาหยุดพักหัวใจเต้นแรง แต่เธอก็พยายามคิดหาวิธี เพื่อเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้น มีอาได้ยินเสียงหัวเราะ และคำพูดอบอุ่นจากเพื่อนๆทำให้เธอรู้สึกมีกำลังใจใหม่ เธอรวบรวมความกล้าและตัดสินใจว่าจะลองเล่นเครื่องเล่นที่ท้าทายอีกครั้ง ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นเธอสามารถเล่นผ่านอุปสรรคได้ และกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง เมื่อความวิตกกังวลค่อยๆหายไปมีอาเริ่มสนุกสนาน และเล่นกับเพื่อนๆที่มาร่วมแบ่งปันความสุข ความกล้าหาญและมิตรภาพช่วยให้มีอาเปลี่ยนความวิตกกังวล ให้กลายเป็นความมั่นใจในการเล่น ท้ายที่สุดวันสนุกในสนามเด็กเล่นจบลงด้วยเสียงหัวเราะ และความทรงจำอันอบอุ่นที่ช่วยให้มีอารู้ว่าการเอาชนะอุปสรรคคือก้าวแรกสู่ความสุข